เสียเดือบรายงานโต้พี่น้อง เบิ้ง ผมคิดว่าสิปลูกในสวนยางพี่น้อง ระหว่างกลางแถวนี่พี่น้อง ระยะห่างแปดเมตรพี่น้อง มังคุดพี่น้อง เอ้ยมังคุดปลูกเม็ดได้นี่ตัวนี้ กะใหญ่ดีอยู่เด้อพี่น้องนี่เดือนกว่าแล้วนี่ แตกยอดดีอยู่พี่น้อง นี่ ใส่ได้ขี้ไก่พี่น้องนี่ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยเคมีดอก ตอนอยู่ในสวนยางเนาะบ่ต้องเฮ็ดโฮมยากพี่น้อง มันน่าจะปลูกได้พี่น้องแถวภาคอีสานเฮาเนาะ มันบดมันมันร้อนแห้งเนาะ เออต้นนี้เพิ่นก็สิอาศัยหมู่เนี่ยนะครับนี่อาศัยอันปลูกกลางแจ้งบ่ได้ครับนี่ใบไม้หมดนี่มังคุดนี่ ภาคอีสานเด้สำหรับภาคอื่นน่ะบ่ฮู้นะแต่ว่าภาคอีสานนี่ใบไม้หมดพี่น้องคันปลูกกลางแจ้ง แดดมันแห้งพี่น้อง เออนี่ถ้าปลูกในห่มนี่ เขาทาอยู่พี่น้องนี่ เบิ่ง ให้พวกเฮาสิปลูกยางนี่ซื่อพี่น้องคิดว่าเนี่ยความคิดเนาะ เออความคิดของคนเนาะมันเป็นแนวใดพี่น้อง นี่ พี่น้องเดือนกว่านี่พี่น้อง แตกยอดดีอยู่ อันนี้เพาะเม็ดพี่น้องเป็นก้าเพาะเม็ดเด้อ แตกยอดดีอยู่เด้อพี่น้องเจริญเติบโตดีอยู่ กะบ่ทันมีโรคมีหยังอยู่ น่าจะดูแลง่ายอยู่พี่น้อง มังคุด เนาะ เออ ต้นโมมันก็เป็นหมากเลยเด้อพี่น้อง เออสิวังสิลองเบิ่งเพราะว่าสวนยางเฮามันโล่งเนาะ เออใครก็ปล่อยมันโล่งพี่น้อง ปลูกลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผู้ใดว่าหั่นนี่ ปลูกอะ เอออย่าฟ้าวปลูกพี่น้องท่านบ่ทันมั่นใจอ่ะ เบิ่งเกษตรเออไปก่อน เนาะ เออ เบิ่งกัน เบิ่งความสีท้ายให้เห็นว่าเจริญเติบโตจังใดแต่ว่าก็บ่ทันปลูกหลายพี่น้องปลูกแถวเดียวก็ประมาณห้าสิบต้นพี่น้อง นี่แถวหนึงนี่ประมาณห้าสิบต้น เริ่มเติบโตดีอยู่ทุกต้นอยู่พี่น้อง เนาะแตกยอดดีอยู่ ใบเปื้อเขือไปเขียอยู่โอ้ยเป็นตะมอนอยู่นี่ เออ จังกดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดท่านผู้ใดว่าท่านได้มั่นใจเนาะ สิเอือบสิทดลองให้เบิ่งนี่ โอเคมีไงสอน ย่างเลาะก่อน